กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับ
ไหนไหน
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
หมดแล้วคนหมดแล้ว
กับ Mix Survey สุดหล่อนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ
หนีเลยไป ไปไป
เราก็อยู่ใน map คลังแสงนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ
เออน้อยมาแล้ว
ก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งครับ ผมไนท์ตกเดี๋ยวให้ดูคลิปครับว่าไนท์ตกได้ยังไง
มันระเบิด มันระเบิด
เนี่ยครับ ตกไปหนึ่งหัวนะครับ เป็นความประมาทของผมเองนะครับ เพราะว่าไม่ยอมเล่น smoke และอีกอย่างนะครับ คนที่ยิงผมเนี่ยเขาใช้ เอ็ม หกสิบเอ็ด เขายิงฉลับหูเฉยๆนะครับคนดูนัดเดียวนอนเลยครับทุกคน
มันมาจากไหนบอก
และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมวิ่งฟาร์มใน map คลังแสงด้วยนะครับ แล้วก็ปนไปกับการที่ผมไปล่าไนท์นะอืมแค้นนะครับคนดูแค้นแค้น
วัวตายวัวตาย ที่ลูกซอง
เฮ้ยนะแดงเต็มเลย
จัดผมบอกเลยว่าแค้นมากๆเพราะว่า
เฮ้ยไม่ใช่แดงเต็ม
ยิงอ่าฉลับหูนัดเดียวนอนกองไปเลยครับทุกคน
อ๋อไอ้พวกนี้มันวิ่งมาอยู่นี่
อืมดูดิ ผมเลยต้องเอาฟอร์เนี่ยมันล่าไนท์นะครับ ไม่ไหว ผมไม่ไหวจริงๆ ผมแค้นจัดเลย
ไม่กี่ตัว
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย
เล่นฝั่งนู้นฝั่งเกิดข้าม
โอเคครับเกมแรกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับทีมงานเดิมเลยนะครับ พี่แบงค์แล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็
งั้นเราช้าก่อน ฝั่งนู้นมี
อ่าพี่บอลนะครับ
เอห้าเจ็ด ได้เก็บเสียงอะ
หรือพี่เมาส์นะครับทีมงานเดิมแก๊งอ่าทีมงานนี้เขาแบกผมนะคนดูอยู่
ตรงแดงอะ
เออมันเล่นกันอยู่
ได้เพราะว่าทีมงานนี้แหละเขาช่วยผมทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เขาเนี่ยป่านนี้เนี่ยผมคงไม่ได้อยู่แบบนี้นะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งมาเรดาร์ก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งสนามยิงปืนเอ้ยไม่ใช่ฝั่งพยาบาลเนี่ยก็มีเสียงปืนนะครับ
อ๋อยังไงก็ต้องวิ่งข้าม
แล้วก็ฝั่งปั๊มด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งรอเขาก่อนนะครับ
ข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามพยาบาล
เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมานะครับทุกคน
มันอยู่ตรงไหนวะข้ามยัง
ฝั่งฝั่งเกิดเลยข้างปั๊มเลย ในปั๊มก็ยังมีอยู่
ยังไม่ข้ามใช่ไหม
มันข้ามมาพยาบาลด้วย
เดินเก็บ
เนี่ยทางลาดลงอ่ะ
ตายหนึ่ง
เอาตายอีกวะ ยังไม่ตาย
เฮ้ยอวกาศตายนะผมยิงอวกาศตาย
นี่นี่ตรงตรงนี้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  เนี่ยมันนั่งอยู่ โอ้ยมันมันตาดีมันตาดีมันไหนมันไหน มันโดนหกหนึ่งผมไปนัดนึง
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยพี่แบงก์ก็ยิงตุยเป็นหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็น้องฟิล์มเนี่ยบอกว่าเขาตาดีนะ เป็นไนท์นะครับน้องฟิล์มเนี่ย
เปลี่ยนมุมดีกว่าวะไปดีเลยไปแล้ว
เอ็มหกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย รอครับ เราต้องรออย่างเดียว รอเขาดันกันมานะครับผม เพราะว่าเขาเล่นไนท์นะ เราต้องดักไง เราต้องติ่มไงคุณดู มีร้องแน่นอน มีร้องแน่นอน
อวกาศ
ไอ้บ่าวนั้นมีร้องชัวร์โอเคครับ
ก่อหก ก่อหก
ตอนนี้เนี่ยมีเสียงอยู่หน้าผมแล้วนะครับ
มาแล้ว
น่าจะวิ่งกันมาแล้ว มันโดนผมแน่ มันโดนผมแน่นอนคุณดู
ตรงไหนมา
มันอยู่อีกนะ
เดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันโดน มาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้ว ป๊บป๊บปั๊บ อื เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยิงตุยไปหนึ่งนะ
เหลือตรงหัวใจหัวใจน้ำมันในตัวนั้น
ไม่เหมือนไม่ใส่หมวกหรือว่าเขาใส่ก็ไม่แน่ใจนะครับ มองไม่มองไม่ชัดนะ
ไหนนะไอตัวนั้นอะ
ตอนนี้ก็ยิงตุยไปหนึ่งละ
เออมันไหนมันเห็นผมตาดีจัดเลย
โอเค เดี๋ยวเผื่อเขาอาจจะมีเพื่อนนะ
ผมยิงนิดเดียว
หรือว่าเพื่อนเขาอยู่ปั๊มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน
ยิงโดนไปนัดนึง
นี่บอทก็เดินมาเต็มเลย โอ้
ไม่ไหว
น่าเบื่อนะกับบอทเนี่ย ผมรำคาญมากเลย ชอบยิงเกาะยิงแขนหัก ไม่กี่นัดก็แขนหักขาหักมั่งโอ้
อุ๊ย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  หัวแดงเลย
ยอม อยากให้เกมแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ กับตัวบอทเนี่ยคือมันเกินไปอะคนดู
บวกสามหัวแดงอ่ะ
เสียดายนะครับ ซื้อเกาะมาใหม่ๆแบบนี้แล้วบอทยิงตอดไปตอดมาก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
เออาเจ็ดเชื่อดิ
ฟอฟอ
เฮ้ยมีพอแล้ว
อ่ะตรงนี้มีเสียงปืนอยู่อีกข้างหน้ามีเสียงปืน
ฟอหมดห้า
มาก
โอเคเดี๋ยวใส่กระสุนแล้วก็วิ่งเปลี่ยนจุดก่อนนะครับทุกคน
มากกว่าสองตัวนะตอนนี้
เหมือนเขาจะดันมาที่ผมคนเดียวแล้วนะ
ไปเลย
มาแล้วมาแล้วอยู่หลังพยาบาล
อ่า
ตายตายตาย
ด้วยด้วย
ไหนไหนอ่ะ
โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเขาวิ่งมาแล้วนะ อ่ะเขาปาระเบิดมาที่ผมแล้ว ผมต้องเปลี่ยนจุดก่อนนะคุณดู รอซื้อ รอซื้อ วิ่งเข้าไปข้างใน วิ่งเข้าไปข้างใน
ลงข้างหลังวะลงข้างหลัง
รอรอรอ เดี๋ยวหาจุดที่ดีๆหน่อยนะครับทุกคน
ลงข้างหลังถึงออกไปทางนั้น ลงมาเลยได้
เปลี่ยนจุดก่อนนะ เปลี่ยนจุดก่อน เพราะว่าเราอยู่ที่เดิมนะ เรายิงใครตุยเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจุดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆในทีมแนะนำนะ
เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม
เหมือนน้องฟิล์ม พี่แบงค์ พี่เมาส์อะไรพวกนี้นะแกจะแนะนำตลอดนะ
ไม่มากกว่า มีพอแล้วก็ยา
ว่าถ้ายิงใครตุยเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนจุดอย่าอยู่ที่เดิมนะครับ
ข้างบนอะไรวะบอทอะ
ปอดตายอ่ะตัวนึง
เพราะว่าอาจจะตกเป็นเป้าได้นะ เหมือนเวลาเขาตุยแล้วก็แจ้งจุดกันนะ โอเค ตอนนี้เขาวิ่งมาหน้าผมแล้วเขาวิ่งมาแล้ว
อ๋อตอนยิงพอตายเหรอ
เขาวิ่งกันมาแล้วเขาวิ่งกันมาแล้ว
มัน
วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว นั่งเงียบๆไว้ นั่งเงียบๆไว้
อ๋อมันอยู่คอนเทนเนอร์นี่ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยิงไม่โดน โอ้ กูยิงไม่โดน กูใส่เลยกูวิ่งใส่เลย
ตายแล้ว
ปาบตายโหงมาได้บ่าวนี้มันตายไปแล้ว
เอ้ย
ตัว
อีกหนึ่งตัว
หลบหลบก่อนนะเว้ยระวังนะเว้ย
อันนี้เซตหกว่าเซตห้าวะ น่าจะเกาะห้าว่าเกาะหกไม่รู้เหมือนกันนะวันนู้นแต่กระเป๋าใหญ่นะ
เห็นมันพอดีตอนมันหงายหลังพอดีเลย
อืม อิ่มๆครับเกมนี้อิ่มๆ แต่ว่าตอนนี้เติมยาก่อนนะครับทุกคน
ตรงหมวกไหนเจอปะ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์ของกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ด้านในเนี่ยเขา
กระเป๋าสี่สี่
เออาเจออาเจอ
กำลังออกกันแล้วนะครับ ข้างนอกเนี่ยเราอิ่มแล้วเราไม่ต้องไปมั่วข้างในแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเคลียร์ของกันเลยครับทุกคนไป
ตัวที่มียิง
โอ้ นี่ไงตัว เอ อาร์ ที่น้องฟิล์มบอกตอนแรกว่าเป็นไนท์อะ แต่เขาไม่เป็นไนท์นะ หรือว่าไม่เขาซุกไนท์มานะครับ เซตห้านะครับ หมวกห้ากระเป๋า
นี่อวกาศมีด้วยเนี่ย
ใหญ่ด้วยนะกระเป๋าสี่สี่ โอเค เดี๋ยวผมขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับทุกคน
เจอเล็บปลุย
อิ่มๆครับ อิ่มๆ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งน่าจะ
อีกบางนี้
เซตดีเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย
เยอะเจ็บแล้ว
เช็คไม่เช็ค
โอเค เดี๋ยวเคลียร์ของเพิ่ม speed กันเลยนะครับทุกคน
วันอาทิตย์เอ่อมีทุกวันจันทร์ตอนกี่โมงวะ
โอเคครับตอนนี้เคลียร์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปเคลียร์อีกตัวหนึ่งเลยละกันนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ตอนเที่ยง
เฮ้ยเสียเวลาไป
ไปใส่ข้าว
ไหนขอดูตัวนี้หน่อยสิ โอ้ เกาะหก หมวกห้า ฟอร์แต่งดีจัดเลย ลีกใหญ่ด้วยครับ
เอ้าไอ้นี่ scope bug
จี เอสทู ด้วยนะเนี่ย อือหือโอ้ระเบิดสอง
เอ้
สี่
ไอ้ scope มีสามเลยดอท
กี่ลูกวะระเบิดอ่ะไหนดูดิ โอ้ เอ็ม เค ทู สอง สี่สิบสาม
บักอีกแล้ว
สอง เอ้ย สี่สิบสาม สี่ โอ้ โอ้ ทำไมมันเอาระเบิดมาเยอะจังวะคนดูมันเอาไปตาลีบันเลยเนี่ย
ปืนอย่างใกล้อ่ะ
โคตรเยอะเลยระเบิดเลยคนดูดูดิอือหือแต่ก็อิ่มๆนะครับเกมนี้เนี่ยออกร้านชัวร์ๆเลยครับคนดูการันตีออกร้านเลยครับ
ทิ้งของกัน
โอเค เคลียร์เคลียร์ไปก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเร่ง speed เหมือนเดิมครับทุกคนเร่ง speed ไปเพิ่มความไวในการ
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
ทำคลิปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อที่จะได้ดูคลิปต่อไปนะครับทุกคนโอเคเพิ่ม
ข้างบนมันฟาร์มเปล่า
speed เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับออกประมาณล้านล้านหนึ่งพอดีนะครับดีว่าล้านหนึ่งพอดีนะงั้นไปต่อกำลังกันเลยนะครับทุกคน
ขอสโคป มือเลย สวงกัน แต่ทำรายการไม่ได้นะคะต้องใส่เมสก่อน
มาครับตอนนี้เริ่มเกมใหม่กันแล้วนะครับทุกคน เกิดตรง อะไรวะตรงนี้สะพานข้ามฝั่งอุโมงค์อะไรไม่รู้นะครับโอเคเราเกิดตรงนี้ก็อยู่ใกล้หนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นวิ่งไปหนึ่งนาทีกันเลยนะครับ
ไม่ตายไม่ตาย
เต็มเลย มันเดินออกไปเหรอ
อุ้ยโอ้โห
อืม
เกิดหนึ่งนาทีตรงนี้
ตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับพี่บอลตุยไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะโดนดักนะครับทุกคนโอ้
ฮะ
เราไปอยู่อะไรตรง
โหเสียดาย
โดนดัก
นั้น
ว่ะเดี๋ยวปาแก๊สดักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปฟาร์มกันข้างในนะตอนนี้เนี่ยเอ่อเหมือน
ยิงตัวตายอยู่
แรงครับ
ตรงกลางเรดาร์เหมือนจะอยากจะวิ่งมาที่เรานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอประตูเปิดเรานั่งดักเขาก่อนนะครับคือยังเข้าไม่ได้นะครับทุกคนถ้าตัวที่ยิงพี่บอลยังไม่ตุยนะเพราะฉะนั้นเลยมาวิ่งเคลียร์กันก่อนนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็ค่อยไปด้านในนะครับทุกคนอืมเพราะว่าเราเล่นไม่ได้นะแล้วก็ไปเก็บของพี่บอลมาเลยนะครับแล้วก็เราจะออกกันด้านในนะครับทุกคน
เกมหนึ่ง
แค่โดนยิงหลัง
ตอนนี้เนี่ยไอ้เหลืองเนี่ยวิ่งตามมาแล้วนะครับนี่แหละคือคนที่รักเราจริงๆนะครับทุกคนตอนนี้ที่ฝั่งแตกก็
ไม่น่าน่าจะมันนี้
โอ้ยอยู่ก็หน้ากูเลยสัตว์เลย
มีนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็มีบอสด้วยนะทุกคนต้องเดินดีๆนะผมโดนบอสยิงตุยมาสองสามเกมแล้วครับเพราะว่าโดนลูกซองแล้วโคตรโหดเลยยิงโคตรโหดเลยคนดูต้องระวังนะครับมันยิงทะลุกำแพงยังยิงได้ครับทุก
อะไรอะ บอทเหรอ
บอสตายบอสตาย
คนคิดดูดิโหดไปไหมคนดูว่าโหดปะผมว่าโหดนะแล้วก็เป็น
อุ้ยลูกซอง
เฮ้ยนะแดงเต็มเลย
โปรถูกกฎหมายด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่แดงแตก
เกมแก้ได้แล้วนะครับ
เฮ้ยมันกดเข้า
เอ้ยเปิดไหน
แตก
ตอนนี้เนี่ยฝั่งแตกก็เพิ่งจะสับนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเขานั่งดักกันอยู่นานแล้วแปลว่าอาจจะมีตี้ปั๊มหรือว่าเขาเล่นกับตี้ปั๊มหรือว่าเล่นกับตี้พยาบาลนะครับเลยเขายังไม่ได้สับมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ
เปิดสี่รอบ
อันเขาเนี่ยจะมาเล่นพวกผมนะคือเขาอยากจะมาเอาข้างในนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งรับเลยครับทุกคนกุญแจห้องนี้เนี่ยทุกคนลองซื้อมาเปิดดูนะครับต่อให้มันไม่มีของดีแต่บางทีมี
ทองไม่ออกไม่ทัน
night drop กับซีดีให้นะครับถ้าทุกคนเคยเห็นนะแล้วก็น้องผมเนี่ยเคยได้ในหนึ่งหัวนะครับในห้องนี้นะวางอยู่บนโต๊ะเลยทุกคนกุญแจดอกประมาณสามหมื่นกว่าได้มั้งไม่แน่ใจนะครับ
เฮ้ยมันอยู่จุดกระโดดตัว
โอเค โอ้โหจุดกระโดดไอ้เหี้ยเอ้ย กูปีนขึ้นแต่พอดีอะแต่เลย
นี้เนี่ยน้องฟิล์มเนี่ยตุยไปแล้วนะครับเหลือผมกับพี่แบงค์แค่สองคนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นค่อยๆเล่นนะครับทุกคนค่อยๆเล่นนะรอให้เขาดันมาเองครับเราไม่ต้องไปอะไรเขานะเดี๋ยวผมไปอ่าเล็งทางยาวที่น้องฟิล์มตุยเลยนะครับทุกคน
โดนโดน ไม่มุมกล่องแม่งไม่เห็นวะ พอปีนขึ้นไปเห็นเลย ไอ้มกหนึ่งที่บ้านนัดไอ้มกตองที่บ้านนัด เซฟหน้าเลยนะพี่มิกมันอยู่ ไหนไหน
แต่ครับวะ
ดึงไหนดึงไหนเร็ว
โอ้ยมิกข้างไหนได้วะยอดเลย
ดึงไหนดึงไหน
โอ้โห
หมดแล้วก็หมดแล้ว
เราได้ล้างแค้นแล้วนะครับทุกคนได้ไหนมาหนึ่งหัวนะครับ <laughs> ดูพี่แบงค์พูดเมื่อกี้ดิว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยิงยิงได้นะครับไหนส่วนมากคนอื่นก็จะได้
หมดเก่า เอาหน้ากากมาใส่ก่อนดิ จะล้นอยู่แล้ว
ประสาทแม่งแรงอ่ะ
ยิงบ่อยนะแล้วก็ได้บ่อยด้วยนะสำหรับช็อตนี้นะครับที่ผมยิงได้เนี่ยเพราะว่าเกาะกับหมวกเขา
เฮ้ยมันต้องแกงว่ะข้างนอกอ่ะ
ไว้
เนี่ยเกาะเขาเนี่ยน่าจะมือสามหรือว่ามือสองก็ไม่แน่ใจนะ
แล้วคนมันเป็นไหน
เพราะฉะนั้นมันกัน เอ็ม หกสิบสอง น่าจะได้ไม่มากดูดิเกาะแตกหมดเลยนะครับแล้วก็หมวกเนี่ยหมวกสี่ครับทุกคน
วีพียมทูต ก็มันโดนตีนี้เคลียร์หมดไง
อย่าหาทำนะครับถ้าจะเล่นไหนเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเกาะเต็มไปเลยนะเพราะว่าเหมือนผมเล่นกับพี่แบงค์น้องฟิล์มพี่เมาส์เนี่ยจะซื้อเกาะเต็มอยู่ตลอดนะสมมติว่า
เออนั่นแหละ
ถ้าลูกเอ็มหกหนึ่งมัน
เหลือประมาณเก้าสิบเจ็ดเราก็ขายต่อแล้วก็ซื้อกันใหม่ดีกว่านะมันจะกันได้นะทุกคน
ตัวนี้อาร์ บีเคป่ะไอ้แบงค์
อ่า
ดูดิคนนี้เนี่ยเขาพลาดเลยนะเพราะว่าเออ
เนี่ยตัวนี้อาร์บีเคไหม ระวังอ่ะ
เขาใช้เกาะที่ว่ามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วมันไม่ค่อยสมบูรณ์อะแล้วก็
เนี่ย โอเค
ไอ้เฮียเนี่ยยิงผม
หมวกสี่ผมว่าเลยได้นะครับถ้าเป็นเอ่อเกาะหกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไม่แน่ผมอาจจะตุยแทนก็ได้นะครับโอ้ได้ในแล้วทุกคนดีใจมากเลย
ผมล็อกมุมกล่องเลยเว้ย แล้วมันไม่เห็น
น้อยนานๆจะได้สักทีนะครับทุกคน
พอได้ยินเสียงเปิดประตูปุ๊บผมกระโดดขึ้นกล่อง
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์
ผมยังปีนแบบ
เขียนจะกระโดดขึ้นทำไมวะ
ของเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์ของยาวๆแซ่บๆเลยคนดู
จะได้ล็อกประตู
ไอบอลอดเล่นไอบอลอดเล่น <laughs> ไอ้ผ่าสิบสองยืมใช้เนี่ยนะ เกาะเหลือเก้าสอง
แต่ไหนชาร์จพอ ไอ้
คิดได้ไงคิดได้ไง มันโดนผมไปอยู่นะ มันยังหวัดชักกลับอ่ะ
ใช่
โอ้โหหกสิบ
คนนี้เนี่ยกระเป๋าเขาไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ
ไอตัวนี้
ไม่แน่ใจว่าอยู่ทางแตกหรือเปล่านะ
มีไหนเปล่าวะ ตอนมันโผล่หน้ามามัน
แต่ตอนนี้เนี่ยมีเซฟหน้าเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เปิดนะ ผมว่าผมไปลุ้นเซฟหน่อยละกันนะครับทุกคน
ทิ้งไปดิ
ไม่ต้องเก็บ
เผื่อของแดงออกอีกสักชิ้นนะ
เดี๋ยว เออไปเก็บห้องอย่างเดียว
ของแดงออกเนี่ยก็คือว่าหวานเจี๊ยบเข้าไปอีกครับ ทุกคนเป็นล้านเป็นล้าน ไหนมาดูเซฟหน่อยมาดูเซฟหน่อยหน่อย ดูเซฟหน่อยละกัน ตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่เปิดนะ จะให้พี่แบงค์เปิดเพราะว่าผมเนี่ยได้ไนท์ไปแล้วนะ
ไม่เปิดอะเซฟนะ
พี่แบงค์ก็เลยว่าเออก็ไปเปิดดิแกก็ให้เปิดเลย
ทำไมอะ
โอเคถ้าพี่แบงค์บอกให้เปิดก็ผมเปิดแล้วกันนะครับพี่ไป
ทำไมไม่เปิดเองอะ ได้หมดอะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยเรามาลุ้นเลย
อยากให้เปิดก็ได้
ไหนดูซิ
มันใส่ในเหรอตอนยิงยิงแบบใส่ใน
มีอะไรไหมเนาะ
เฮ้ย
สี่ช่องแบบนี้ปะแล
อยากได้ไม่เย้อะเลย
วโอ้โห ของแดงก็มีครับทุกคนอื้อหืออิ่มก็ไปอีกครับทุกคน
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาไปทำคลิป
หวานเจี๊ยบ
สองล้านล้านสองล้าน ไปเรือเราล้างแล้วไปเปิดไปเปิด
ดูไหนแล้วกระเป๋ามัน
โอเค นี่ไงกระเป๋าเขาเราเจอแล้วนะครับ กระเป๋าใหญ่พอดีเลย แล้วก็มีมัดจุกพอดีได้สอนด้วยนะ
อ๋อมันเปิดประตูปุ๊บโดนแกเลยนี่หว่า
อืมงั้นแปลว่าเขาเนี่ยไปบวกกับตี้นอกมาแล้วนะครับ หนึ่งตี้ แล้วก็อยากจะมา อ่า เล่นข้างในอีกนะ อืม โอเค เดี๋ยวผมขอเร่ง speed แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ตัดไปตอนถอนกำลังเลยดีกว่านะครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ไป เกมนี้เนี่ยเจอใครไม่เจอครับ มาเจอพี่เมาส์เฉยเลยครับตอนนี้
นี่น่าจะโดน
<laughs> พี่เมาส์
ยูซัสยิง
โดนไอตี้เนี่ยยิงนะครับ
เฮ้ยตะเมานี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตะเมาใช้ยูซัสกำจัด อยู่ไหนวะน่ะ
เริ่มเกมไปแล้วห้านาที
อ๋อไอ้ตัวยูซัสแน่เลย <laughs> อืม ไหวตัวทันงั้นเขาโดนผมยิงเขาวิ่งออกเลย ตรงกลางอ่ะ
ตอนนี้ผมมารอสับสวิตช์นะครับ โอเค สับสวิตช์เลยนะ แล้วก็วิ่งไปเคลียร์บอทให้พี่แบงค์นะครับ เพราะตัวพี่แบงค์หนักมากเลยนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเคลียร์บอทด้านล่างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ รูทกระสุนสี่นะครับ ออกประมาณเกือบสองล้านนะครับ เกมนี้ไม่ถึงไม่ถึงสองนะ แต่ว่าเกือบเกือบสองล้านได้เลยครับ ก็คุ้มนะครับ เซตสี่ฟอร์แค่นั้นหวานเจี๊ยบ
อ่าดูดิกระเป๋ามีอะไรบ้างวะ อะไรเนี่ยพีเคอะไร ไปฮะ
โอเคครับเกมนี้ก็รอดอย่างปลอดภัยนะครับ ทุกคนก็แซ่บๆเลย ถือว่าเราได้แก้แค้นนะ วันก่อนไนท์ตกวันนี้ได้ไนท์นะครับ ทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ โอ้ออกสองล้านพอดีเลยนี่หว่านึกว่าไม่ถึงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mix Survey สุดหล่อด้วยนะครับ ทุกคนโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย